2 นาทีแล้วแป๊บนึงนะคะ หนูเขียนลาวแล้วก็เขียนรัฐบาลให้พร้อมกัน ชอบซื้อเอาเด้อ บ่มักผ่านโหลด งวดที่แล้วน้องปอให้โอ้แมนค่ะ มันถือ3ตัวท้ายหนูเสียดายว่าสั่น แต่งวดนี้เขาเอาไม่ค่ะ งวดนี้เอาไม่เอา3ตัว3ตัวเฮา รอก่อนค่ะใจเย็นๆ หนูจะเขียนว่าฟันธงเด้อ เนาะเขียนว่าฟันธงดีกว่า ตัวฟันธงเด้อ ฟันธงละนะ ชอบซื้อค่ะ ไม่ชอบผ่านโลด ปอจะบอกว่าเน้นทุกคนฟังคำพูดปอเอาเด้อจะไม่ได้เขียนให้ เดี๋ยวมันจะดูงงเด้อ เน้นที่บน นะคะวันที่16 มิยอเนาะ คิดว่า ต้องเลิศ16 มิยอตัวแรกที่ให้คือ59ตัวที่2คือตัวนี้นะอันนี้คือฟันธงให้แล้ว นะคะเรา ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ พร้อมแล้วพิมพ์พร้อมค่ะเดี๋ยวปอให้แคปหน้าจอสวัสดีค่ะชอบน้องปอพูดไปไง <laughs> ดีค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลย600 กว่าคนป้านไม่ได้ดูไลฟ์สดน้องปอน้องงานสวยขึ้นมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะมาเบิ่งในเด้อติดตามลูกแน่ นะคะ พร้อมพิมพ์พร้อมค่ะเดี๋ยวหนูให้แคปลาวพัดก่อนเด้อหนูให้แคปลาวพัดก่อนนะคะพร้อมพิมพ์พร้อมค่ะคุณแม่ ให้แคปแล้วเสร็จแล้วค่ะ รัฐบาลนะ ต้องมา คิดว่าเด้อคิดว่า อาจจะบ่พ้นตัวนี้ดอก นะคะความน่าจะเป็นเยอะเยอะกว่าแต่คิดว่าตัวนี้น่า จะหนึ่งในตัวปิดนะคะหนึ่งในตัวอั้น แต่ว่าปอให้ก่อนใครซื้อทันก็ทัน นะคะเน้นไปที่บนนะซื้อบนล่างนั่นแหละแต่ซื้อเน้นไปที่บน นะคะคุณแม่นะ เน้นไปที่บน นะคะ โอเค นะคะ แคปค่ะ แม่ชอบไหมอ่ะ แม่ชอบไหมแคปหน้าจอนะคะ คุณแม่ แคปนะคะ แคปนะคุณแม่นะ สวยมาก แคปนะแคปแคปแคปค่ะคุณแม่ แคปค่ะ แคปค่ะคุณแม่ แคปค่ะคุณแม่แคปเลย มักบอ ชอบไหม ฟันแล้วนะ ฟันละบอกฟันแล้ว ชอบไหม ไม่ชอบผ่านเลยเด้อ ไม่ชอบผ่านเดี๋ยวรอ3ตัวนะคะตัวฟันตัวนี้แหละคิดว่า บน นะคะซื้อบนล่างนั่นแหละแต่เน้นที่บนพูดง่ายๆแหละส่วนคนที่เล่น น่ะ3ตัวรอวันที่8นะคะ3ตัวหางเดียวรอวันที่8นะคะ งวดนี้เด่น8ค่ะออกวันศุกร์มีโลด เนาะเอามา ออกมา <laughs> เนาะแม่เนาะมึงออกมา หมุนเลิศๆไว้หมุน หมุนต้องเลิศ หนึ่งแปดปุ้น เนาะชอบซื้อเอาค่ะ3ตัวรอแค่นี้จบ มาซื้อเอาเด้อค่ะ พร้อมๆกันนะ ชอบสื่อเด้อบ่มักผ่าน นะคะหนูบ่บังคับหนูบ่บังคับบ้า แล้วหนูจะบ่บอกเกินจริงบ้า ต้องมาจริงๆมาแท้ๆล่ะหนูนี่นั่นจังซี่บ่ หนูสิบ่ confirm แบบนั้น นะคะ ถ้ามักค่อยซื้อเอาบ่มักผ่านเลยเฮาอุ้ยน้องปอให้เลขมาก นี่บ่มักเว้ยฉันบ่มักเว้ย ผ่าน ส่วนมันสิถูกหรือบ่ถูก ให้ เป็นเรื่องของดวง งวดที่แล้ว3ตัว ล่างค่ะแมนค่ะมันออกอ่ะ3ตัวท้าย971มักซื้อเอาเด้อหนูบ่บังคับ เพราะว่าหนูเก่งมากสิหนูเก่งมากหนูก็ซื้อ นะคะ จะเป็นเจรอบสอง เป็นบอ อยากให้เป็นเจรอบสองบ่นี้ แต่นี่คนยังซาบ่ทันได้เศร้าอยู่ แรงอยู่นะแต่นี่คนยังซาบ่ทันได้เศร้าอยู่แม่ นะคะ มักซื้อเอาเด้อบ่มักผ่านโหลดรัฐบาลแมนค่ะรัฐบาลเด้อปอจะเขียนว่าตัวฟันธงวิ่ง1เน้นบนหรือเน้นล่างคะซื้อบนล่างนะคุณสุมาลีแต่เน้นที่บน นะคะถ้ามันออกล่างเราก็ยังได้อยู่นะแต่ว่า บน30สมมุติ บน30ล่าง20ให้ซื้อแบบนี้ นะคะน้องปอคิดถึงน้องว่าคนช่วยขอบคุณนะคะคุณหมีไอหมี <laughs> อันนี้ว่าสวยขึ้น พี่ตามถูก6 บาทขอบคุณใช่ไหมโอ้ยถือว่าดวงนะถือว่าเก่งมากเลยนะซื้อ3ตัวท้ายด้วย นะคะ เสียตลอดใช่ไหมคะ งวดที่พวกเรางวดที่พวกปอถูก3ตัวไม่เฉียดนะแม่คือตรงๆเลย นะคะแบ่งปันกันไปถือว่าเฮาแบ่งปันกันไปเด้อ3ตัวลงวันไหนคะ3ตัวเดี๋ยวปอให้หน้าไลฟ์นะ